ทำไมหัวมันหนักจัง ทำไม นี่เกิดอะไรขึ้น เมาแล้วสติหลุด 4 คน คุณหนูอัน ท่านตื่นแล้ว ดีจริงๆ ความสามารถทั้ง18อย่างของข้า ในที่สุดก็มีที่ให้ใช้ความสามารถแล้ว เมื่อกี้คุณเรียกฉันว่าอะไร คุณหนูอัน คุณหนูอัน ชายรัก ข้ากำลังข้ามมาที่ตัวเอง ในเรื่องที่อ่านอยู่ ข้าได้กลายเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือผู้ชาย อาณาจักรเฟิ่งอี้เมืองเมฆอัน อันอู่ย่าง ตามที่กล่าวในนิยาย อันอู่ย่างคนนี้เป็น คนแก่หื่นกามไร้ความสามารถ มี3คน สามีรูปงาม เสร็จสิ้น ตามเนื้อเรื่องของนิยาย อันอู่ย่างในตอนนี้กำลังจะถูก สามีทั้ง3ถูกเผาตาย อันอู่ย่าง มีเพียงข้าที่จะตายไปพร้อมกับท่าน นี่จะส่งเธอกลับไปสู่สวรรค์ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าหนีได้เร็ว ข้าคงถูกพวกท่านเผาตายทั้งเป็น พวกท่านนี่คือการฆ่าภรรยา ภรรยาหลัก พวกเรา3คนทำเพื่อฆ่าท่าน พวกเรา3คนวางแผนมานานแล้ว จะฆ่าหรือจะเฉือน ตามที่ท่านเห็นสมควร ลู่เยี่ยน ลูกชายของตระกูลลู่ที่เป็นเจ้าพ่อสมุนไพร ฉูจือโหร สุนัขที่ซื่อสัตย์ของอันอู่ย่าง คนคลั่งรัก เว่ยซิงเฉิน ผู้ชายสายวิทย์ที่มีไอคิวสูง น่าเสียดายที่เป็นคน เด็กน้อยขี้ขลาดที่กลัวปัญหา เธอรู้ได้ยังไง ข้ากำลังอ่านนวนิยาย ข้าจะรู้ได้ยังไง เธอห้ามตาย ถ้าเธอตายมันน่าเสียดายมาก ทหารรักษาการของตระกูลอันอยู่ที่ไหน สามีทั้งสาม ร่างกายและจิตใจเหนื่อยล้า พวกเธอนี่นะ ส่งสามีทั้งสามนี้ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ยังไม่รีบไปอีกเหรอ พักผ่อน กลับไปพักผ่อน ได้ยินข่าวหรือยัง คืนที่ผ่านมาเกิดการตายอีกแล้ว สามีของตระกูลเซิน ตายอยู่ในห้องของหญิงสาวที่มีเสน่ห์ ตื่นตระหนกเกินไป ตายอยู่ในมือของคุณหนูอัน สามีในมือ ไม่มี100ก็มี80แล้ว ก็แค่บุคลิกที่บ้าคลั่งของเธอ ข้าคิดว่า ตระกูลอันคงจะล้มเหลวในอนาคต พวกเรานี่นะ ควรจะรีบทำ ตามหลังคุณหนูอันที่สองดีแล้ว พวกเธอไม่อยากมีลิงก์กันแล้วเหรอ คุณหนูที่สอง ท่านแม่บ้านสบายดีไหม ชูเอ๋อบัญชีของเจ้าคืออะไรข้าสบายใจทำงานหนักแล้วชูเอ๋อขอบคุณคุณนายที่ไว้วางใจอันหยุนชูญาติเจ้าเล่ห์ในนิยายเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวทำให้คุณอันอู่ย่างเดือดร้อนจากญาติผู้หญิงที่แกล้งทำเป็นดีเดี๋ยวก่อน แม่ลูกสาวก็อยากเรียนทำบัญชีกับพี่สาวบัญชีของพี่สาวขอให้เอามาให้ข้าดูได้ไหมแม่อันอู่ย่างในปีนี้ไม่เข้าใจเรื่องต่อไปก็อยากช่วยแม่แบ่งเบาภาระในบ้าน ดี ดี อันอู่ย่างของข้อไฟนอลีเข้าใจแล้วเร็วเอาบัญชีของชูเอ๋อให้เธอ น้องสาวได้ยินมาว่าเจ้าทำงานหนักเกินไปในช่วงนี้ยังไงก็ควรใส่ใจสุขภาพให้ดีบัญชีนี้ค่อยดูในภายหลังเรียนรู้เพิ่มเติมจะดีกว่าขอบคุณพี่สาวที่เป็นห่วงแต่พี่สาวกลัวข้าสังเกตเห็นบัญชีนี้มีอะไรผิดปกติหรือไม่ยังเป็นห่วงน้องสาวพูดเล่นข้าอยู่ที่บ้านอันซื่อสัตย์บัญชียิ่งชัดเจนไม่มีอะไรผิดปกติแค่น้องสาวไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เรื่องยุ่งยากทั่วไปวันนี้ทำไมอยากเรียนแล้วต้องให้คุณดูแล พี่สาวต่อไปต้องสอนน้องสาวให้มากขึ้นนะนั่นเป็นเรื่องธรรมดา คุณนายชูเออร์ยังมีเรื่องสำคัญขอตัวก่อนนะ ใครจะไม่รู้เรื่องชาเขียว คุณหนูคนที่สองอันอู่ย่างกำลังตรวจสอบบัญชีของท่านชัดเจนว่าฉันเป็นพี่สาวถูกเรียกว่าคุณหนูคนที่สองครอบครัวอันมีเพียงคุณหนูคนที่สองที่เป็นที่พึ่งอันอู่ย่างไม่ตายฉันไม่มีวันได้ดีข้าทำไม่ได้ก็แค่นั้นเธอจงระวังให้ดีถึงเวลาที่จะให้ของขวัญกับน้องสาวที่ดีของฉันส่งของหวานให้หน่อย น้องสาวพี่สาวมาหาเธอแล้วพี่สาวเธอกำลังทำอะไรอยู่ น้องสาวช่างลืมจริงๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแม่ได้เตือนฉันสอนเธอเกี่ยวกับเรื่องบัญชีบางอย่างช่วงนี้อากาศดีไม่มีอะไรทำฉันจะมาสอนเธอเธอนี่ไปโดนลมอะไรมา ขอบคุณพี่สาวไม่รู้ว่าพี่สาวมีแผนอะไรสอนฉันเกี่ยวกับอะไรดีเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นก็ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกในกล่องของเจ้ามีอะไร น้องสาวเจ้าสบายใจได้ ที่นี่ไม่มีใครอื่น เจ้าสั่งให้ข้านำเงิน20,000ตำลึงมา ข้าก็นำมาทั้งหมดแล้ว ข้าสั่งให้เจ้านำมา บัญชีเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไร คุณนายและอาวุโสคนที่สอง เชื่อมั่นในตัวเจ้าอย่างมาก คงไม่เชื่อกันหรอก เรื่องนี้ข้าทำร่วมกับเจ้า ในเรื่องเล่า อันหยุนชูนั้นได้โกงเงินล้านตำลึง ข้าปิดปาก20,000ตำลึงนี้ นี่มันดูถูกข้ามากไปแล้วนะ20,000ตำลึงมันน้อยไปไหม ถ้าน้องสาวรู้สึกว่าน้อย ครั้งหน้าข้าจะช่วยทำให้มากกว่านี้ แค่หวังว่าน้องสาวจะเป็น หลังจากคุณยาย อย่าลืมความดีของพี่สาวก็พอ นั่นเป็นเรื่องธรรมดา พี่สาว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้ากับข้าคือใจเดียวกัน ต่อไปยังต้องพึ่งพาน้องสาวมากขึ้น ถ้าคุณนายรู้เรื่องนี้ พี่สาวจะรับผิดชอบคนเดียว จะไม่ทำให้เจ้าลำบาก ต่อไปนะ ข้าต้องเตือนบ่อยๆ เพราะนี่คือเงินของตระกูลนั้นทั้งหมด ข้าต้องเอากลับมาให้ได้ ดี สาวๆร่วมมือกัน ความแข็งแกร่งนั้นตัดทองได้ อันอู่ย่าง เจ้ากล้าหาญจริงๆ แม่ เจ้าฟังข้าพูด เมื่อไม่เรียนรู้และบ่นเป็นนิสัย ข้าทนเจ้ามาแล้ว เมื่อเจ้าทำตัวหยิ่งยโสและไร้เหตุผล ข้าปล่อยเจ้ามาแล้ว เมื่อเจ้าหลงไหลในกามและฆ่าคน ข้ายังคงปกป้องเจ้า โอ้โห กำลังขุดหลุมให้ข้าอยู่หรือ ไม่ใช่แบบนี้ หุบปาก แม้ว่าเจ้าจะมีข้อเสียมากมาย แม่ก็ยังไม่เคยละทิ้งเจ้า วันนี้เจ้ากล้าหมายปอง ทรัพย์สินของครอบครัวอัน ในอนาคตจะต้องขายออกไปหรือ อุตสาหกรรมของครอบครัวอัน ทำให้ครอบครัวอันต้องล่มสลาย ข้าจะปล่อยเจ้าได้อย่างไร คุณนาย ไม่เกี่ยวกับน้องสาว เป็นความผิดของข้าคนเดียว ไม่เกี่ยวกับน้องสาว ข้าต้องการทรัพย์สินของครอบครัวอัน คุณนายโปรดลงโทษข้าด้วย ชูเอ๋อ เจ้าก็ไม่ต้องขออภัยให้เธอ คำพูดที่พวกเจ้าพูด ข้าได้ยินจากข้างนอก ไม่เกี่ยวกับเจ้า น้องสาวอาจจะขาดเงินในวันนี้1 ปี นี่ก็เป็นครั้งแรก หวังว่าท่านแม่จะให้อภัย อันหยุนชูอย่ามาเล่นกับฉันที่นี่ ความจริงเป็นอย่างไรคุณรู้ดีในใจ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันควรจะส่งมาในตอนกลางคืน รองอาวุโสคนที่สอง อยู่ คุณหนูอันมีอาการไม่สบาย ไม่ง่ายที่จะพบคน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีคำสั่งของฉัน ห้ามใครก็ตามติดต่อกับเธอ ท่านแม่ จะให้ตรวจสอบอีกไหม ไม่ต้องแล้ว ทำตามที่ฉันบอก ใช่ นำเงินเหล่านี้คืนเข้าคลังตามจำนวน คนมา เอากล่องเงินนี้ไป พลิกฝ่ามือเป็นเมฆ พลิกหลังมือเป็นฝน แล้วท่านแม่ของตระกูลอันจะเป็นอย่างไร ยังไม่ถูกฉันเล่นกับ ในฝ่ามือ เชื่อว่าไม่นาน คลังเงินของตระกูลอัน ก็คงจะเปลี่ยนเจ้าของแล้ว เจ้าของที่ไม่มีประโยชน์ ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน พวกเขาจะตายได้เมื่อไหร่ จะตายได้ สรรพคุณของยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว อีกไม่กี่วันก็จะนอนติดเตียง ส่วนอันอูย่าง เธอดูเหมือนจะเปลี่ยนไปมาก กลัวว่าตอนนี้จะลงมือยาก ฉันรู้ หลายปีที่ผ่านมา ขอโทษที่ทำให้คุณลำบาก เพื่อเธอข้าพร้อมใจ หุบปาก แต่ทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่
为什么他还活着？
ใช่ไหม ที่นี่เปลี่ยนไป ฟ้าดินสามารถเป็นพยาน ลงไปเถอะ ข้ารู้สึกเหนื่อย ใช่ ในเรื่อง ชูจือโหรไม่เก่งเรื่องพูด แต่รักอันอูย่างจนตายแล้วเกิดใหม่ พี่ชายขอโทษด้วย ต้องใช้เจ้าเป็นเหยื่อแล้ว เพื่อมีชีวิตอยู่ข้าจะสู้ ในสามคนนี้ เจ้ารักข้าที่สุด ข้าก็รักเจ้าเช่นกัน ชาตินี้ชาตินั้น ข้ารักเพียงเจ้าเพียงคนเดียว ตัวอย่างเล็กๆ แม่คนนี้เกือบจะจบแล้ว ขออภัยที่รบกวน ในต้นฉบับอันหยุนชูแย่งอำนาจ คุณนายถูกปลด อันอูย่างถูกแทงตาย ไม่ได้ ห้ามไม่ให้อันหยุนชูประสบความสำเร็จ ทรัพย์สินและอำนาจของตระกูลอัน ต้องแย่งกลับมา หยกอูยี ใหญ่ขนาดนี้ มุกขนาดนี้ ขนาดนี้ข้าจะเอาไปไว้ที่ไหน มีแล้ว
有了。
ดี เก็บค่าตอบแทนไว้หน่อยนะ คุณนาย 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 คุณนายหายไป เจ้าจะใส่แบบนี้ได้อย่างไร คุณนายหายไป เฝ้าระวังแต่ขโมยเอง พูด คุณหนูไปไหนแล้ว ข้าตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านแม่มีคำสั่ง ปล่อยคุณหนูต้องถูกลงโทษตามกฎ
家法处置。
ทำตัวเหลวไหล ไม่ได้ทำให้เจ็บใช่ไหม ไม่มี ใครให้ความกล้าพวกคุณ มาข่มเหงผู้ชายของฉัน ผู้ชายของฉันอันอู่ย่าง ต้องให้ฉันข่มเหงเท่านั้น ไม่รู้จักความเคารพ ทำผิดกฎ เขาคือสามีของฉัน ยังไม่ถึงตาพวกคุณ ในที่นี้ทำตัวเหลวไหล ขอโทษที่ข้าทำตัวไม่เหมาะสม ถ้าวันนี้ข้าไม่อยู่ในบ้านนี้ พวกคุณจะทำอย่างไร ข้ากล้าไม่ได้ แค่ท่านแม่สั่งให้พวกข้าทำ พวกข้าไม่กล้าฝ่าฝืน ข้าคิดว่าพวกคุณไม่เห็นใครในสายตา เอาขนไก่มาทำเป็นลูกธนู ฟังให้ดีนะพวกคุณ ผู้ชายของฉันอันอู่ย่าง ข้าคือคนตัดสิน ข้ารู้ว่าผิด ข้าขออนุญาตลา เดี๋ยวก่อน คุณหนูมีคำสั่งอะไร ขอโทษเขา ท่านสามี ข้ารู้ว่าผิดแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปให้พ้น สามี ข้าจะเคยออกจากห้องไหม
可曾有离开过房间啊？
ภรรยาไม่เคยออกไป น่ารักจริงๆ กลับไปเถอะ ภรรยา กลับไปเถอะ เครื่องประดับของฉันละ หินหยกของฉัน ใครกัน ใครกันแน่ใครกันนะ อันอู่ย่าง ถูกกักบริเวณมาหลายวัน เจ้าจะเกลียดแม่หรือ แม่ ลูกทราบดีว่าตนมีบาปหนัก ไม่กล้าจะมีความเคือง ถูกกักบริเวณมาหลายวัน ลูกได้คิดทบทวนแล้ว ย้อนกลับไปมองอดีต ล้วนเป็นความอับอาย ลูกในฐานะคุณหนูอัน วันนี้จะต้อง ข้าจะตรวจสอบตนเองทุกวัน คิดถึงความผิดของตนอยู่เสมอ ปรับปรุงตนให้ดี ยากที่จะได้เห็นเจ้าเข้าใจเช่นนี้ รองอาวุโสคนที่สอง ประกาศเถอะ ท่านแม่มีอาการไม่สบาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ธุรกิจของตระกูลอัน โดยคุณหนูอัน อันอู่ย่างจะเป็นผู้ดูแล ผู้จัดการแต่ละร้านค้า จะฟังคำสั่งของอันอู่ย่าง ท่านแม่ เรื่องนี้ไม่สามารถทำได้เด็ดขาด คุณหนูยังอายุน้อย ไม่สามารถรับผิดชอบงานใหญ่ได้ เกรงว่าร้านค้าต่างๆจะไม่พอใจ ข้าคิดว่า ผู้ที่ไม่พอใจคือพวกเจ้า แม่ เรื่องนี้สำคัญมาก ข้ากลัวว่า อันอู่ย่าง ตระกูลอันในอนาคต จะต้องมอบให้เจ้า จะได้ทำความคุ้นเคยแต่เนิ่นๆ อันหยุนชู เจ้ามีความสัมพันธ์กับร้านค้าต่างๆมากมาย จะพาน้องสาวของเจ้าตามไป ไปทำความรู้จักกันหน่อย คือคุณนาย น้องสาว ยินดีต้อนรับคุณหนู คุณหนูคนที่สาม คุณหนูคนที่สอง ทำตัวเหลวไหล น้องสาวตอนนี้ดูแลบ้านอันชั่วคราว ทุกเรื่อง พวกเจ้าจะทำได้อย่างไร ยังเรียกกันว่าคุณหนูอยู่ได้ ยินดีต้อนรับผู้ดูแลบ้าน คุณหนูคนที่สอง ท่านเจ้าของร้านทุกท่านขอบคุณมาก ดูเหมือนเจ้าของร้านพวกนี้จะไม่คุ้นเคย ตอนที่ตรวจสอบบัญชีบ้านอันเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่มีสามคนนี้อยู่ ฮึม อันหยุนชู ดูสิว่าจะเล่นอะไรอีก เจ้าของร้านไปทำงานกันเถอะ ครับ ที่นี่คือโกดังที่ใหญ่ที่สุดของบ้านอัน รวมแล้วมี3 จิน สินค้าของพ่อค้าแต่ละรายเก็บอยู่ที่นี่ และยังเป็นหลักฐานของบ้านอัน ต่อไปนี้ที่นี่จะเป็นของน้องสาวแล้วนะ พี่สาวเจ้าก็รู้ ข้าไม่ชอบทำการค้าเสมอมา ข้าก็ไม่มีแผนการที่จะยักยอกทรัพย์สิน ดังนั้นต่อไปนี้ น้องสาวยังต้องพึ่งพาพี่สาวมากขึ้น ผู้ดูแลบ้าน วันนี้มีผ้าชุดใหม่มาถึง ต้องการให้ผู้ดูแลบ้านไปตรวจสอบและตั้งราคา ดี นำทางไป น้องสาว สถานที่สำคัญในโกดัง ต้องระมัดระวังให้มาก หวังว่าอย่าให้เกิดปัญหาอะไร เชิญท่านแทนเจ้าของบ้านเข้ามา น้ำมันไฟ ท่านแทนเจ้าของบ้านมุ่งหวังผลประโยชน์เร็วเกินไป ไม่ฟังคำเตือน โกดังมีน้ำรั่ว ขาดทุนอย่างหนัก ท่านแทนเจ้าของบ้าน โชคร้ายจมน้ำตาย อันหยุนชูคุณไร้ยางอาย ลงมือ คุณนาย คุณนาย น้องสาว น้องสาวของเธอ ตะโกนโวยวาย จะเป็นเรื่องอะไร อันอู่ย่างเป็นอะไร น้องสาว น้องสาวของเธอ น้องสาวของเธอตายแล้ว คุณนาย คุณหนูคนที่สอง ข้าวสามารถกินได้ตามใจ คำพูดไม่สามารถพูดมั่วได้นะ คุณนาย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน เป็นฉันที่ทำให้น้องสาวเดือดร้อน ฆ่าฉันเถอะ ยกหน้าขึ้นมาพูด เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ช่วงนี้โกดังมีน้ำมันไฟเข้ามาใหม่ น้องสาวกังวลว่าผู้จัดการจะทำอะไร ต้องการตรวจสอบด้วยตัวเอง ใครจะรู้ว่าเมื่อจุดไฟทดสอบน้ำมันทำให้เกิดไฟไม่ใหญ่ คุณนาย คุณนาย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน คุณนายฆ่าฉันเถอะ ฉันขอโทษคุณ ฉันรู้สึกผิดต่อครอบครัวอัน ศพอยู่ไหน เปลวไฟรุนแรงเกินไป ศพของน้องสาว กลัวว่าอาจจะกลายเป็นเถ้าถ่านแล้ว ถึงแม้ว่าจะถูกเผาจนเป็นเถ้าก็ตาม ก็ต้องนำกลับมาให้ได้ ไปหามา คุณนาย เป็นสุนัขของอันหยุนชูทำให้คุณมีความสุขใช่ไหม เป็นสุนัขของอันหยุนชูทำให้คุณมีความสุขข้าดื้อรั้น แต่ไม่โง่ทำไม เห็นว่าข้ายังไม่ตายทำให้เจ้าผิดหวังใช่ไหม ใช่ เจ้าตายไปแล้วครั้งหนึ่ง งั้นก็ตายอีกครั้งเถอะ เพื่อนรักในวัยเด็กของพวกเจ้า แค่ความต่ำต้อยที่เธอไม่กล้าพูด คำสาบานรักของพวกเจ้า แค่คำโกหกที่เย็นชาไร้ความรู้สึกของเธอ อนาคตที่สดใสของพวกเจ้า แค่ความทะเยอทะยานที่ดูร้ายของเธอ เป็นอุปสรรคที่ทำให้สะดุด มาเถอะ เอาความอ่อนแอของเจ้า ความชั่วร้าย ทั้งหมดออกมาให้หมด ข้าตายแล้ว อันหยุนชูจะไม่ปล่อยเจ้าไปเหมือนกัน ไม่ ไม่ใช่ ชูเอ๋อสัญญาว่าจะอยู่กับข้า เธอจะไม่หลอกข้า เธอจะไม่ให้หนามชั่วร้ายเล่มหนึ่ง คอยทิ่มแทงตลอดชีวิต และเธอ คือหนามนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะให้คุณน้องดีๆคนนี้ ลองให้รสหวานสักหน่อย ชูเอ๋อเราออก